ครับ สวัสดีครับ ทีมงานบ้านนาออนทัวร์ วันนี้พามาดู ข้าวเหลืองหรือยัง มาดูข้าว เริ่มเหลืองหรือยัง ไปดูกันเลยครับ บ้านนาออนทัวร์ วันนี้มาดูข้าว ดูข้าวหอมมะลิเหลืองเริ่มเหลืองละ ใกล้จะได้ดูดละ เหลืองหมดละ เดินดูข้าว รวงก็สวยอยู่ รวงใหญ่ ก็พอได้อยู่ ข้าวปีนี้พอได้ เต็มมั่งไม่เต็มมั่ง อีกประมาณอีก10 กว่าวันก็ได้ดูดแล้วนะ ยังไม่ได้เอาน้ำออกเลย ข้าวเหลืองละ เดี๋ยว เดินดูแล้วค่อยเอาน้ำออก แน่นตึ๊บ นี่รวงข้าวรวงใหญ่ รวงใหญ่รวงสวย บรรยากาศแบบบ้านๆ ข้าวตั้งก็มีข้าวนอนก็มี ลม เช้านี้ก็ฝนตก ฝนรินลงมา พายุเข้า ได้ข่าวว่าพายุเข้า หญ้าก็เยอะ แปลงข้างล่างมันเหลืองละ เดินดูนู่นก่อน เดินดูสายล้องก่อน เขียวก็มีเหลืองก็มี เป็นข้าวเหนียวดำมัน หาดูยากกับข้าวเหนียวดำ แถวเพชรบูรณ์ไม่มีละ <coughs> มีแต่ อยู่บนเขาค้อน้ำข้าวไร่ นี่ไงข้าวเหนียวดำ เห็นละ เห็นไหม เนี่ยข้าวเหนียวดำ เป็นรวง ปนข้าวปนมะลิ ปนข้าวมะลิมา ปีนั้นหว่านข้าวเหนียว ปีนี้ เลยปนข้าว เจ้ามาด้วย ข้าวเหนียวดำ นั่นอีก นั่นนะอีกรวงนึงครับ ปนข้าวเหนียวดำ ปน ข้าวเหนียวดำ ปนมา ปนข้าวเจ้ามา เปิดน้ำออกก่อน นี่นะ ท้องทุ่งสีทอง บรรยากาศท้องทุ่งสีทอง แจ่มเลย แปลง นี่แปลง นี่แปลงตัวเอง ข้างล่างก็แปลงนะ นี่แปลงตัวเอง ทำเอง หว่านเอง แต่ไถกี จ้างเขา <laughs> จ้างไถให้หว่าน หว่านเอง หญ้าก็ไม่เอา นี่แปลงข้าว โอ้ รวงข้าวใหญ่จัง ดูวิวสันเขาเลย ลมแรงด้วย โอ้ หญ้า หญ้าเยอะ หญ้าเยอะ หญ้ามาก คะน้าก็ไม่ได้ฉีดหญ้า ไม่ได้เอาหญ้า นี่ก็เหลืองแล้ว เราติดเขียวอยู่ ยังติดเขียวอยู่ อีกสัก 10 วันได้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ